สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ชมครับ วัยรุ่นใจว้าวุ่นอีกกันอีกแล้วนะฮะสำหรับในเรื่องของ สำนักงานประกันสังคมไปซื้อ ตึกตั้งโหเจ็ดพันล้าน มาพูดถึงเรื่องของการบริการโอ้โหก็เรียกว่าคนก็ฮึมพึมพึมพึมกันนะฮะแต่ขณะเดียวกันเอา เจ็ดพัน ล้านนะฮะ เอาไปสร้างสะพานพระรามสองก่อนไหมนะฮะ มากมายจริงๆสำหรับในข่าวในวันนี้นะฮะมานั่งสนทนากับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
อย่างนี้เลยครับหลวงพ่อครับนะฮะสำหรับในส่วนที่เรียกว่าเอางบประมาณไปผิดที่ผิดถิ่น ก็เป็นข้อนินทาของชาวบ้านเลยนะฮะ
แกโยนลูกกันนะ คนใหม่ก็โยนให้คนเก่า
ฮะ
คนเก่าก็โยนให้คนใหม่
ฮะหลวงพ่อ
โอ้เล่นลูกโยนกันนะดู
ครับอย่างนี้ไม่บาปหลวงพ่อ
โอ้ยไอเรื่องเอาเม้มเอาเขาเรียก สินบาทค่าสินบน กินเงินหลวง
ครับ
โกงเงินลาด อุบาท
ครับหลวงพ่อ
โบราณก็ถือว่า โกงเงินหลวงกินเงินลาด
ครับ
อุบาท
อ้าวเรื่องนี้เขาไม่เกรงกลัวกันแล้วเหรอหลวงพ่อสำหรับในเรื่องของนรกนรก
ถ้าจับไม่ได้ เขากลัวอย่างเดียวกลัวถูกจับได้
ครับหลวงพ่อ
ไอ้กลัวบาปกลัวกรรมนะกลัวมันสมองมาไม่ถึง
ฮะ
สมองส่วนนี้ไม่ติดมา มันถึงได้ทำบาปทำกรรมกันแบบ โอ้โหถ้าคิดดูนะ
ครับหลวงพ่อ
ทุกหน่วยงานเนี่ย
อืม
คิดแล้วมันจะเป็นกี่หมื่นล้านกี่แสนล้าน
ถูกครับหลวงพ่อ
ที่เงินหลวงเงินล้าน
ครับ
ที่ต้องหายไปกับความงกความโลภของคน
ครับ
ถ้าหากว่า เป็นอย่างท่านอาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์ว่า ถ้าเมืองไทยไม่โกงไม่คอร์รัปชันทุจริต สามารถสร้างถนนในทองคำ
นี่ไง
ได้สักสายหนึ่ง
นี่ไงหลวงพ่อ
มันไม่น่าเชื่อเลย
อ่า ถ้าคิดว่าจะเอางบประมาณนี้เนี่ยนะเอามาถมสำหรับในเรื่องของสะพานพระรามสองมาดูแลมาอะไรเงี้ยพวกผมไม่เกิดมาในวันนี้หรอกหลวงพ่อ
ให้เสร็จเนี่ยให้เสร็จสักที แม่มันสร้างนานจนเขาให้ฉายาว่า
<laughs>
ถนนเจ็ดชั่วโคตร
โอ้ย
แล้วก็ โอ้ตัวเลขคนตายเป็นร้อยศพ
โอ้โหครับหลวงพ่อ
ตั้งแต่ทำมานี่ร้อยกว่าศพ
ใช่ครับหลวงพ่อนั่นแหละฮะเออ
ถล่มเป็นสิบสิบครั้งเนี่ย
อย่างนี้ครับหลวงพ่ออย่างนี้
เห็นว่าคราวนี้จะออกกฎหมาย
ผม อืม
บริษัทปิดบริษัทที่ทำเสียหายแบบนี้ไม่ ไม่สามารถมารับงานรัฐบาลได้
เนี่ยเป็นแบ็คลิสต์เลย
ใช่
ครับหลวงพ่อผมถึงได้บอกได้เปิดหัวว่าเนี่ยเนี่ยเราใช้งบประมาณเนี่ยไปผิดที่ผิดถิ่น จนสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนครับหลวงพ่อ
แล้วงานนี้ <coughs> บางคนก็เสียหน้าบางคนก็หน้าแตก
ฮะ
บางคนก็หน้ายิ้ม
ครับหลวงพ่อ
คือรัฐมนตรีบอกเทปูนหนักมากเกินไป
อืม
เหมือนยังไม่มีวิศวกรอยู่
โอ้โห
เทปูนมากเกินไป
ครับอืม
คนเทปูนอาจจะมันอาจจะมีจริงนะ
ครับหลวงพ่อ
ถ้าเทปูนแล้วไม่ย้ายที่ ยิงใส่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 จนนูน กองพเนินไอ้งั้นน้ำหนัก
อืม
พังได้
ครับ
มันต้องรีบเทแล้วก็เกลี่ยออกเลย
อืม
อย่างนี้
อืมเอ้าแล้วอย่างนี้เนี่ยทางภาครัฐก็จะไม่มาดูแลเหรอหรือยังไงหรือก็ปล่อยให้กระทางเรื่องยังไงงง
มาดูแล้วแต่ บ้างก็อ้างว่าคาดไม่ถึง
ฮะ
บ้างก็อ้างไม่เข้าท่า ทำงานดึก
ฮะ
สมองล้า
เอ้า
ที่จริงมันมีการเปลี่ยนกะ
<laughs> ครับคุณพ่อ
ไม่ใช่ทำลวดไปยันสว่าง
ครับ
มันมีเปลี่ยนกะ
อืมเอ้า
เอาละเดี๋ยว มันยังคงหาจุดอะไร ที่ออกมาเปิดเผยยังไม่ได้
อืมอืม
มันน่าจะตอนเนี้ย คงจะตั้งหน้าตั้งตาทำวิจงวิจัย วิเคราะห์กันให้มัน ละเอียด รอบคอบแน่นอน
ครับหลวงพ่อ
คงไม่ปล่อยให้ ช่างเป็นชุย
ฮะครับ
การควบคุมเป็นไม่ควบคุมแต่คราวนี้ก็น่าสงสารนะ
ครับหลวงพ่อ
มาทำได้ไม่กี่วันวิศวกร
นี่ไง
หัวหน้างานวิศวกร
หัวหน้างานวิศวกรด้วย
ก็ไปด้วย
ครับหลวงพ่ออย่างเงี้ยเนี่ยก็ก็ก็ว่ามันก็เรียกว่า เอ่อมองข้ามในเรื่องของงบประมาณเนี่ยจริงๆต้องเอางบประมาณเนี่ยมาเป็นเขาเรียกมันเป็น safety
อืม
สำหรับหลายๆส่วนเหมือนเช่นเดียวกับที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อนะฮะที่เห็นมี หลวงพ่อ
แม้แต่ตอนนี้กระสุนตกน่าสงสาร
โอ้โห
กระสุนตกอย่างหนักเลย
เพราะว่ากระสุนตกเลยหลวงพ่อเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ตรงที่ที่ตึกตรงนั้นน่ะมันไม่ถึงไงเพราะชาวบ้านเขารู้กัน
อืม ก็สี่ สี่พันล้าน
<laughs> อย่างนี้ครับหลวงพ่อ
ซื้อแพงไปต้องมาไม่ใช่แพงนิดหน่อยนะ
โอ้โห
ถ้าแพงสักสองร้อยสามร้อยล้านก็
ฮะ
ยังพอสมควร
ครับหลวงพ่อ
นี่แพงเป็นพันพันล้าน
โธ่หลวงพ่อครับไอ้เรื่องของไอ้ที่มีข่าวมากมายจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของพยาบาลโดนหนุนทำร้ายโดนอะไรเงี้ยเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของการบริการนะ
อืม หมาย ขนาดยายังโดนโกงได้
ฮะ
ไม่รู้จะไง
ฮะ
มีการป่วยทิพย์
ครับหลวงพ่อ
ป่วยทิพย์นี่มัน มันไม่น่าเชื่อนะ
ฮะ
คนมันเหมือนแช่งตัวเองนะ ไม่ป่วยก็มาบอกว่าป่วย
ครับ อืม
ไม่น่าทำเลย
เอาได้ได้อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าประกันสังคมต้องต้องมาเลยเขาเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนกันเรียกว่า
โอ้คราวนี้คงล้างบางกัน
ล้างบางกันแล้วล่ะ
คงมีการ เรียกว่าปฏิรูป
ฮะ
ประกันสังคมอย่างครั้งยิ่งใหญ่เลย
ครับหลวงพ่อ
สังคณากันใหญ่
ครับไม่งั้นเนี่ยประชาชนหันไปเอกชนกันหมดเลยทีนี้แย่เลยเลยนะบอกให้นะอ่าฮะไม่มีอะไรเข้าเข้ากองคลังเลยทีนี้นะฮะอ่าไปนู่นหมดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาเป็นเรื่องประกันสังคมอ่ะผมเอาตรงนั้นไม่อยากไม่อยากจะพูดขอขอพูดน่ะเพราะเอาตรงนั้นเนี่ยผมไปซื้อประกันสุขภาพมันไม่ดีกว่าเหรอ
อืมใช่ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวหาว่าชี้นำไปเอาแล้วพอแล้ว
อืม
ครับหลวงพ่อครับเอ่อตอนนี้เนี่ยก็เรื่องของนะฮะเราก็เขาเรียกว่าเสียดุลการค้าสำหรับในเรื่องของ บุหรี่ไฟฟ้าเหมือนกันนะหลวงพ่อตอนนี้เนี่ยโอ้โห
โอ้วันนี้นะ มาจับได้ที่นนทบุรี
ครับหลวงพ่อ
นายกมาเองเลย
มาเองด้วย
มาเลยเข้าไปในโกดังเก็บของเลย
พูดที่นี่มันนานแล้วนะหลวงพ่อนะ
ไม่ใช่เพิ่งวันนี้
เอาวันนี้ไม่ไม่หมายถึงว่าเขาขายกันนานแล้วนะ
รถขายขายนะไอ้โกดังเนี่ยมันขายมานานแล้ว
ใช่หลวงพ่ออ่า
แต่นายกชมไม่รู้ชมถูกก็ชมผิด
ฮะฮะ
บอกตำรวจทำงานดี
เอ้า
ถ้างานดีน่าจะจับ
น่าจะจำนานแล้วนะ
จับนาน
<laughs> เออ
มันดีเอาวันนี้
ครับหลวงพ่อ
โอ้โหเยอะมาก
โอ้โหหลวงพ่อ
ราคาร้อยกว่าล้าน
ร้อยกว่าล้าน
ร้อยสามสิบล้าน
หลวงพ่อคิด
นี่ถ้าส่งกระจายไปทั่วนี่
ครับ
เด็กๆเราปอดพังอีกเยอะ
นี่ไงครับหลวงพ่อ
พังอีกเยอะ
เพราะจริงๆเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาหันมาดูดในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหมด ผมมาใช้ว่าเกือบหมดนะ
ไอ้ไอ้บุหรี่ที่ธรรมดาทั่วไปนี่ มันยังเลิกกันได้นะ
ใช่ครับ
แต่ก็บอกบุหรี่ไฟฟ้านี่ติดแล้วเลิกไม่ได้
โอ้โหดูดได้ทุกที่ทุกถิ่น
ไม่ได้เลิกไม่ได้
ครับหลวงพ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยเด็กเนี่ยก็หันมาดูดเริ่มที่จะเริ่มต้นหันมาดูดกับบุหรี่ไฟฟ้า
เริ่มต้น
เริ่มต้นเลย
แล้วตั้งแต่อายุสิบสามสิบสี่
อย่างนั้นแล้วหลวงพ่อ
ตอนนี้ปอดพังตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้า
ครับเออแต่ว่าในกลุ่มของเขาเขาก็มองว่าการดูดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันปลอดภัยสำหรับสุขภาพเอาซะอย่างนั้นมันก็คือสร้าง
แย่
สร้างแรง
ครับแล้วก็หนีเสือปะจระเข้
<laughs>
หนีไอ้บุหรี่ครับมวนมวนมามาเป็นบุหรี่ไฟฟ้านี่
ครับ
หนักกว่า
นี่ไง
ก็ปอดพังที่สองสามรายเด็กนะ
ครับ
หายใจไม่ออก
ครับหลวงพ่ออืมแต่ยังไงยังไงก็แล้วแต่ครับหลวงพ่อครับมันก็ต้องเริ่มต้นกับทางรัฐบาลนะฮะสำหรับในส่วนในเรื่องของว่ายังไม่ได้ออกกฎอะไรยังไงสำหรับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าให้มันชัดเจน
ยังยังไม่มียังไม่ชัดเจนแต่เอาละไล่บี้กันแล้ว
อ่าฮะ
ไล่บี้กันแล้ว
ครับ
แต่เนี้ยรายใหญ่ที่สุดนะของประเทศเนี่ยนะ
ครับ
ถึงจับได้วันนี้
ไม่น่าเชื่อ
เมื่อเช้า เมื่อตอนเช้าเช้าเนี่ยนี้
ครับหลวงพ่อ ไม่น่าเชื่อว่า
มีคนเฝ้าแต่เจ้าของไม่รู้หนีไปไหนแล้ว
เขาหนีไปแล้ว
เหลือคนเฝ้าอยู่คนเดียว
เออแต่รู้แหลกรู้แหลกอยู่นะฮะเอาละฮะก็เรียกว่าล้างบางกันไปแล้วล่ะตอนนี้นะฮะ
ใช่ แม่ดูมนุษย์สมองมนุษย์นี่ มันคิดไม่ได้ว่าอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษ
ครับหลวงพ่อ
นักปราชญ์จีนถึงพูดไว้ชัดเลยว่า คนจะงามสูงส่งสง่างามเนี่ย มันต้องอยู่ที่คิดว่าอะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ ทำแต่สิ่งที่เป็นคุณชีวิตก็ไปโลดเลย
อืม
แต่ถ้าไอ้พวกที่ไม่รู้ ทำสิ่งที่เป็นโทษ โอ้โห ก่อทุกข์ก่อโทษให้ตนครอบครัว เจ้าหน้าที่รัฐ ตามมันบี้กันหัวฟัดหัวเวียง คิดว่าแต่คงไม่นานนะ
ครับหลวงพ่อ
คิดว่าไอ้ตัวนี้น่า น่าจะสมดังที่เขาประพูดว่า เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเรื่องยาเสพติด ไม่นาน
ครับ
ทักษิณบอกไม่นาน
อืมอืม
แม่แต่พูดถึงทักษิณ โอ้โห
โอ้โหตอนนี้
โมนี้ทิ้งระเบิด
บุกบุกหน้าดูแล้วกันนะ
ทิ้งบอมนะดูนะ
โอ้โห
ไอ้คำว่า ทำตัวเป็น
ฮะ
สบายสบาย
ครับหลวงพ่อ
ไม่
อืม
ทำตัวเป็น อยู่เหนือปัญหาสบายกันไปหมด
ครับหลวงพ่อ
คิดทำไมก่อนเรียกเกียร์ว่าง แต่เดี๋ยวนี้ก็มีกระศัพท์ใหม่ <laughs> เรียกว่าเฉิดโฉมใช้ไรสบายกัน แบบ งานไม่ลุย แต่จริงนะ ยุคอื่นๆนายกที่จะพูดให้ ข้าราชการลุยงานเนี่ย แล้วทำเป็นตัวอย่าง
ครับหลวงพ่อ
แล้วทำให้ดู ตอนสมัยไอ้ อำเภออาจสามารถ
อืม
จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับหลวงพ่อ
ไปอาบน้ำนุ่งผ้าขาวม้ากลางทุ่งนา กลางไร่กลางนาเลย
โหลงทุนงั้นนะเลยหลวงพ่อ
โอ้ยตอนนั้น ไอ้เรื่องลุยเนี่ยนะ
ฮะ
ถ้าไม่ลุยคงไม่ได้รวยมาถึงขนาดนี้
อืม
ถึงจะว่า ไงไม่รู้แหละ ลุยเนี่ยเขาความเป็นคนลุยก็เนี่ย
ครับหลวงพ่อ
แต่บางทีมันก็มีพลาดนะ ไอ้ลุยภาคใต้
<laughs>
<laughs> ลุยภาคใต้
รู้ผิดที่ไป
หลายศพแต่คุณทักษิณไม่ได้ฆ่าเองหรอก
ครับหลวงพ่อ
ไม่ได้ทำให้ตายเอง
ครับครับ
เจ้าหน้าที่เขาไปทำ
ไม่รู้ใจของคุณทักษิณกันนะฮะหลวงพ่อตอนนี้บุกเหลือเกินไม่รู้จะมา
แม่เมื่อคืนนี้ก็มีลูกเล่นดีนะ
อืม
แม่ผมเนี่ยมันคนสทล
นี่
ไอ้คนชอบก็บอกว่า สุดที่รัก <laughs> ไอ้คนไม่ชอบ
<laughs> ครับ
เสือกทุกเรื่อง
<laughs> อย่างนั้นนะเออก็เดี๋ยวนี้ยังไม่รู้ครับสำหรับเรื่องของทิศทางของการเมืองนะหลวงพ่อแต่ว่าอ่าท่านนายกเองเนี่ยเขาเขาเรียกว่านะเขาก็เออก็ดำเนินไปได้ได้ดูดีเหมือนกันตอนนี้
ก็น่าเป็นห่วงนะเพราะคนไม่เคย
อืมจริงนะหลวงพ่อ
ชั่วโมงบิน
ครับ
อารมณ์
อืม
จะรักษาอยู่ไหม
อืม
ถ้าอารมณ์เสียปรี๊ดแตกขึ้นมา
อืม
ก็ทำให้ เครดิตในชีวิตต่ำแน่นอน
จริงหลวงพ่อ
แต่ถ้าสุขุมลุ่มลึก เยือกเย็น
อืม
ตอบได้ฉะฉาน คราวนี้นะ คะแนนไม่ต้องไปหาแล้ว
มาเอง
มาเอง
ครับหลวงพ่อ
อยู่อีกสักห้าสมัยได้ไหม
ครับหลวงพ่อเนี่ยอย่างนี้
<laughs> คงมีคนพูดอย่างนี้นะ
ครับหลวงพ่อฮะแล้ว
แต่ตอนนี้ วัยละอ่อน ภาษาเหนือว่าวัยละอ่อน
ฮะครับหลวงพ่อ
วัยเด็ก
วัยเด็ก
วัย
เออเนี่ยน่ารักกุ๊กกิ๊ก
แต่ ก็มีคำพูดของ ในพุทธศาสนาเนี่ยนะ
ครับหลวงพ่อ
ไม่ขีดหัวเล็ก อย่าประมาท
อืม
เผาได้วอดวาย
อืม
ป่าเป็นร้อยไร่พันไร่
ครับ
งูเห่า ตัวเล็ก
ครับ
กัดตาย อย่าดูถูกว่าไอ้งูเห่านี่ตัวมันเล็ก
อืม
พิษคงน้อย
ครับ
แต่มันกัดตาย
อืม
พระราชา
ครับ
อายุน้อย
ครับ
แต่เป็นพระราชาที่ เป็นสัตบุรุษฉลาด
อืมครับหลวงพ่อ
สามารถพาชาติบ้านเมืองไป ได้ดีได้
ครับหลวงพ่อ
ไม่ใช่ว่า อย่าอย่าเอาเด็ก ข้างบ้านมา รักษาบ้านรักษาเมือง
ครับ
แต่ว่าไอ้คำพูดเหล่านี้ มันก็น่าคิดนะ
ครับหลวงพ่อ
ไม่ขีดก้อนนิดอยู่
เนี่ย
มันทำไมเผาได้ขนาดนั้น
อ่าเพราะฉะนั้น
ก็ต้องอ่านลองดู
อ่านะ
แต่ว่าอภิปรายครั้งนี้ จะรู้เลยว่านายก เป็นคน มือถึงไหม
อ่า
ในการจะต้อนรับทั้งทารับ
อ่า
ที่เขาซัดมาแรงๆมา
ครับหลวงพ่ออ่าดูซิว่าจะมี
แม้ว่าทำไมคุณปู พรรคฝ่ายค้านซัดว่าแรงมาก อีโง่ ซัดอย่างนั้นเลยนะ
<laughs> ครับหลวงพ่อ
ว่าไม่เกรงใจผู้หญิงเลย
<laughs> โอ้ยเสียสภาหมด
แต่คราวนี้ไม่รู้จะ
ครับหลวงพ่อ
จะโดนจะโดน
ครับหลวงพ่อ
อีเด็กโง่หรือเปล่า ตอนนั้นคุณปูอีโง่เฉยๆ
<laughs> อ้าวนะฮะสู้ๆนะท่านนายกนะฮะกลับมาครับสำหรับที่วัดสวนแก้วดีกว่าครับหลวงพ่อครับนะฮะมะม่วงเบาเนี่ยผู้หญิงชอบหลวงพ่อ
ใช่ทำน้ำปลาหวานนั้นมันสุดยอด
<laughs>
หั่นแล้วเปลือกก็ไม่ต้องปอกเลยนะ
ครับหลวงพ่อเออ
แล้วตอนนี้มาแรงนะ มันขึ้นเครื่องบินนะเนี่ย
ฮะ
ไปทำพวกแช่อิ่มอะไรอะไรเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ขึ้นเครื่องบิน
ฮะครับ
ตอนนี้เขียวเสวยออกมาแล้ว
ครับหลวงพ่อเออเอาหลวงหลวงพ่อจะทำแช่อิ่มเปล่าอ่ะ
ทำกำลังทำ
จะกำลังทำแล้วเหรอดูดูดู
กำลังทำ ตอนนี้อะไรมา มีอะไรที่มันแปรรูปได้
ครับ
เราให้คนไปเรียนไปรู้มา
โอ้ดีจังเลย
ต้นตรงไหนแถวไหนใครเป็นเจ้าตำรับ
ครับ
พลิกแพลงพวกเรื่องพวกนี้
โอ้ดีจังเลยอ่ะหลวงพ่อ
มะม่วงนี่นะ ถ้าไม่พลิกแพลงไปทำอะไรอะไรได้นะ อาตมาว่าล้นตลาด
อืม
ปีนี้ล้นตลาด
หลวงพ่อล้นเลยนะ
ตอนนี้ราคาลงแล้วนะ
ฮะ
มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ย โลมันไม่เคยต่ำกว่าห้าสิบ
เยอะขนาดนั้นเลยหลวงพ่อผลไม้
เดี๋ยวนี้สิบห้าบาท
ห้า
จริง
โอ้
ห้าสิบเหลือสิบห้า
ครับหลวงพ่อ
แล้วก็ ยังไม่รู้ อกลองออกมาจะยังไง ยายกรรมของเราออกมาจะ ยังไงตอนนี้มันออกปะปลายออกเล็กน้อย
ล้นตลาดแล้วนะหลวงพ่อ ตรงเนี้ย
กองเห็นไปตามไปบิณฑบาตนะมันจะตั้งเป็นแถวขายกันเยอะแยะหมด
เนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านแถวๆนี้ก็ก็เรียกว่ามาลุมมาตุ้มมาให้หลวงพ่อขาย
แน่นอน ตอนนี้มาถามแล้ว
<laughs> เอาแล้ว
มาฝากขายได้ไหม
ครับหลวงพ่อเอาแล้วหลวงพ่อตอบยังไงอะ
ก็ต้องบอกรับ
รับ
แต่อย่าให้แพงนะก็แล้วกันให้วัดได้สักสิบบาทยี่สิบบาท
ครับหลวงพ่อ อ๋อ
เออ
ครับครับ
คุณขายห้าสิบวัดขายเจ็ดสิบ
ฮะ ฮะ
เออไอ้คนขายมันก็พอจะได้กินได้ใช้
ครับหลวงพ่ออืม แล้วงานที่เขาเรียกว่าเอ่อเอ่อ festival นี่แหละครับหลวงพ่อ
มันต้องต่อไปวันที่ยี่สิบเจ็ด
ฮะยี่สิบเจ็ด
ถึงวันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
จบ จบอีกสุดท้ายอีกห้าวัน
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ
อ่าห้าวัน
อ่า ครับหลวงพ่ออืม
ห้าวัน ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
ครับ
วันที่สามเอ็ดสุดท้าย
สุดท้ายนะฮะเอามากินมะม่วงเบาหลวงพ่อที่ที่ในงานกันนะฮะหลวงพ่อ
ต้องบอกว่านะฝากบอกไว้เลยว่าถ้าใครไม่มาวัดสวนแก้วช่วงเดือนนี้
ครับ
แล้วไปมาเดือนอื่นเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกมาผิดเดือนผิดฤดู
ครับ
มาตอนนี้จะได้หิ้วพวกมะม่วงยายกรำมะยงชิดมะปรางหวาน มะม่วงอะไรต่างๆโอ้กล้วย กลับไปคนบางคนหูหอบ
นี่
ต้องยกไปใส่รถท่องเที่ยว
จริงหลวงพ่อ
บางทีต้องรถเล็กเข็นไปตรง
ฮะ
บางคนซื้อหน้าดู
ครับ
เพราะเขาบอกว่าเนี่ยราคา
อืม
มันพอกินได้
อืม
ปีก่อนสองร้อย สองร้อยห้าสิบอันนี้
อ่ะเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
ไอ้มะยงชิดเนี่ย
อ่าฮะ
ตอนนี้เหลือร้อยห้าสิบ
โอ้ยครับหลวงพ่ออืม
เหลือร้อยห้าสิบ
ครับหลวงพ่อเพราะฉะนั้นนะฮะใกล้แล้วฮะสำหรับวันปีใหม่ไทยๆนะฮะก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะก็เนี่ยมาสนับสนุนสำหรับในผลไม้ที่วัดสวนแก้วกันนะฮะเยอะแยะจริงๆแล้วราคาถูกถูกหวานนะฮะ
แต่เดี๋ยวนี้คนมาทำบุญที่วัดเนี่ย
ครับ
ร้อยสองร้อยเนี่ยหิ้วของกันน่าดูแล้ว
เนาะ
แต่ถ้าห้าร้อยเนี่ย หอบไปเลย หอบไปเลย
ครับหลวงพ่อเออเยอะแยะจริงๆฮะสำหรับที่ว่า
บางคนให้แล้ว
ครับ
เขาบอกฉันอยู่คนเดียวที่บ้าน
อืม
ทานไปก็ไม่หมด เขาก็เลยแบ่งให้เด็ก
โอ้แถวในซอยเยอะแยะ
โอ้ตอนนี้ ตอนนี้เด็กนักเรียนมา
ฮะ
วาสนาปากสูงเหลือเกิน
<laughs>
คนถวายสังฆทานเขาเอาไปไม่หมด
ครับ
เขาก็ บอกเดี๋ยวไปบอกเด็กบางทีบอกเอางี้ดีกว่าโยมได้เห็นกับตาให้กับมือเนี่ย สบายใจ
สบายใจ
เขาขึ้นรถมาเที่ยวแล้วก็ก็เอาไอ้นี่มาแจกเด็กแจกเด็ก
ครับหลวงพ่อ
ถั่วต้ม
ฮะ
ข้าวต้มมัด อะไรพวกเนี้ย เด็กๆกินกัน อ้วนเลย
โอ้ยจริงๆแล้วบอกเลยนะว่าว่าว่าข้าวต้มมัดที่วัดสวนแก้วเนี่ยขึ้นชื่อจริงๆ
ใช่ ใช่ใช่
เออฮะ
ตอนนี้เด็ก ปากท้องสบายเลย
ฮะ
จะเป็นเด็กป่าเด็กเขาเด็กดอยนะ มันไม่ค่อยได้กิน
ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะมีเจ้าภาพไอติม
โอ้ เอาไอติม
เจ้าภาพไอติม
ฮะฮะ
ถังละห้าหกร้อยบาท
ครับ
ก็ได้กินกันทั่วหน้า
นะฮะ อร่อยมากขนาดขนาดไหนนะต้องมาชิมวันที่ยี่สิบเจ็ด
ไอติมนู่น ไอติมที่ดังที่สุดที่ไหน สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
เออ
ครับหลวงพ่ออ่าอ๋อหลวงพ่อจะเอาจากที่นั่นมา
เอามาที่นู่นเลย
มาเลี้ยง
เอามาจากที่นู่นเลย
ครับหลวงพ่อ
เอาอย่างดีๆก็ได้
นี่ไงเออเด็กๆเรื่องกินของดีๆนะฮะที่วัดสวนแก้วเท่านั้นครับนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วหลวงพ่อครับ
ปฏิเจ
นมัสการลาแล้วครับไปแล้วท่านผู้ชมครับนะฮะสวัสดีครับ